ครับ สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมา ทำแบบทดสอบ pre-test post-test นะครับ เมื่อเราเข้าไปในเว็บเพจแล้วเนี่ย เราจะเจอพี่คณิตนะครับ ทีนี้พอเราเข้าไปใช้ในเว็บในเพจแล้วในเฟซบุ๊กแล้วนะครับ ทีนี้ให้เรากดที่ตรง Messenger นะครับ ถ้าเกิดเป็นโทรศัพท์ก็กดตรงที่ข้อความอะครับ รูปข้อความตรงนี้นี่มันเป็นโน้ตบุ๊กนะครับ ทีนี้สมมุติว่าตรงนี้เป็นหน้าจอโทรศัพท์ใช่ไหมเราก็มาหาดูในตรงที่ Messenger ในช่อง Messenger นะ มันจะเขียนว่าพี่คณิตสาคร2รูปนี้เลยนะ โอเค พอเราได้เสร็จปั๊บเราก็กดคลิกเข้าไปตึ๊บ ทีนี้ตรงนี้จะเป็น มันจะขึ้นมาถ้าเกิดสมมติว่าใครมีใครเล่นอยู่แล้วเนี่ย มันจะเป็นอย่างแบบนี้ถ้าเกิดสมมติว่าใครยังไม่ได้เล่นนะ ก็คือคนใหม่ๆก็คือยังไม่ได้เล่นเกมตัวทำตัวเนี้ย เราก็กดอะไรก็ได้มั่วๆไป กดไอ้แบบนี้ กดอะไรก็ได้ ส่งนั่นทีนี้มันจะขึ้นว่ากลับไปทำใหม่ พอขึ้นไปกลับทำใหม่แบบเราก็กดไปที่กลับไปทำใหม่อีกทีนึง เพื่อให้มันขึ้นหน้าหลัก เนี่ยมันจะขึ้นหน้าหลักแล้ว ทีนี้ในโทรศัพท์นี่มันจะขึ้นวันที่8นี้คนมาใหม่นี่ไม่ต้องนะครับผม ให้เลื่อนไปที่สุดท้ายเลยก็คือ ข้อสอบก่อนเรียนกับหลังเรียน คลิกทำ2ตัวนี้นะครับ ซึ่งข้อสอบ2ตัวเนี้ยชุดเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าขอให้ทำทั้ง2ตัวเลยนะ ก่อนเรียนกับหลังเรียน มันอันเดียวกัน แต่ว่าขอให้ทำทั้ง2ตัวเลย ทีนี้หลังเรียนเนี่ยมันจะมีข้างหลังให้ตอบแบบสอบถามด้วยนะครับ ช่วยตอบให้หน่อยนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ